ตกลงคนจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลคนก็ inbox มาถามผมเยอะนะครับส่วนใหญ่ที่ถามเนี่ยคล้ายๆกัน ขึ้นสถานะ รอเราโอนเงินจะได้เงินเมื่อไหร่คะ นะครับ ขึ้นสถานะรอทบทวนสิทธิ์อยู่จะได้เงินเมื่อไหร่นะครับคำถามคล้ายๆกันหมด ตอนนี้เนี่ยนะครับ คนที่ได้เงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิบสี่ล้านคนนะครับจำไว้นะครับมันมีตัวเลขสองตัวตัวเลขที่หนึ่งคนที่เขาจะให้เนี่ยสิบหกล้านนะครับตัวเลขที่หนึ่ง สิบหกล้าน ตัวเลขที่สองคือคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยสิบสี่ล้านนะครับ ตัวเลขที่หนึ่งนะครับจะได้เงินเนี่ยสิบหก นะครับตัวเลขที่สองคือผ่านเกณฑ์แล้วสิบสี่ในสิบสี่ล้านที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้จบภายในอาทิตย์นี้ นะครับภายในอาทิตย์นี้ก็คือภายในวันที่สิบห้าคือวันศุกร์นี้นะครับหรือไม่ก็ในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นหากรัฐบาลไม่โกหกอย่างที่โกหก หรือไม่ตรงเวลามาแล้วหลายรอบเนี่ย พอถึงสิบห้าหรือสิบเจ็ด สิบสี่ล้านคนต้องได้เงิน นะครับสิบสี่ล้านคนต้องได้เงินนะครับ ทีนี้ส่วนที่ยังเป็นปัญหาอีกก็คือส่วนสองล้านคนเนี่ยนะครับจะยังไงกัน นะครับผมไม่รู้ว่าจะยังไงกันอีกส่วนอีกสองล้านคนแต่นะครับ เล่าเรื่องของสองล้านคนเพื่อเห็นว่ายังคงมีความหวังอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับคุณอาจจะอยู่ในส่วนของสองล้านคนก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งคิดสั้นนะครับวันนี้ที่ราชบุรีที่บ้านโป่งนี่ก็มีคนปีนเสาไฟฟ้าอีกถ้าไม่ได้เงินนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อยนะครับผมรู้ว่าทุกคนที่ไม่ได้เงินเนี่ยลำบากไม่มีเงินค่าข้าวไม่มีเงินค่านมให้ลูกนะครับไม่มีค่าเช่าบ้านทุกข์ใจคับแค้นใจนะครับ แต่อึดอีกนิดนึงนะครับอึดอีกนิดนึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูในโทรศัพท์ของคุณนะครับคุณเป็นคนที่รอโอนเงินนะครับภายในสิบเจ็ดหรือสิบห้าเนี่ยคุณต้องได้เงินนะครับถ้าคุณดูในโทรศัพท์แล้วชื่อคุณยังเป็นเอ่อรอทบทวนสิทธิ์อยู่นะครับรอปรับปรุงสถานะอยู่เนี่ยคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มสองล้านก็ได้เพราะฉะนั้นมันยังมีหวังอยู่นะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับอดทนไปก่อนนะครับ เอ่อ ส่วนที่ ต้องจับตาดูนะครับว่าอาจจะอดได้เงินอย่างสิ้นเชิงนะครับ จำได้ใช่ไหมครับว่ามีกลุ่มใหญ่ที่เขาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมเคยเล่าแล้วว่ามันมีอยู่ประมาณหกล้านห้าแสนคนนะครับในกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมหกล้านห้าแสนคนเนี่ย ให้ข้อมูลรัฐบาลไปแล้ว หกล้านหนึ่งแสนคนนะครับเมื่อให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็รออย่างเดียวว่าชุดพิทักษ์สิทธิ์ชุดต่างๆเขาจะให้เงินเราหรือไม่นะครับในหกล้านหนึ่งแสนเนี่ยไม่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับไม่ได้ทุกคนแน่นอนอาจจะมีบางคนจากหกล้านหนึ่งแสนไปอยู่ในกลุ่มสองล้านนะครับแต่จะมีประมาณสี่ล้านหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้นะครับอันนั้นคือไม่ไม่มีใครกำหนดได้แล้วแต่ตอนนี้เหลืออีกสี่แสนคนนะครับรัฐบาลเขาบอกแบบนี้ว่าหกล้านห้าแสนคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยยังมีอีกสี่แสนคนยังไม่ให้ข้อมูลกับเขา นะครับทีนี้ สี่แสน คนที่ยังไม่ให้ข้อมูลของเขานี่คือคุณมีโอกาสจะแห้วเงินแล้วนะครับเพราะว่าหกล้านห้าแสนขอทบทวนสิทธิ์ หกล้านหนึ่งแสนเนี่ยให้ข้อมูลรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วก็เรื่องเขาก็ก็เข้าสู่กระบวนการแล้วแต่ สี่แสน คนเนี่ยคุณมีโอกาสจะถูกทิ้งแล้วนะครับเพราะว่าคุณไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลยนะครับเมื่อไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยก็มีโอกาสจะไม่ได้เงินเลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่ยังอยู่อีกแสนสี่แสนคนเนี่ย อย่ายอมแพ้นะครับ รัฐบาลทำคุณตกงานรัฐบาลทำคุณเดือดร้อนทำลูกคุณไม่มีข้าวกินทำคุณไม่มีบ้านจะอยู่อย่ายอมแพ้อย่าคิดว่าไม่ได้แล้วก็จะไม่ได้ตลอดไปคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเงินคุณเองนะครับเงิน ห้าพัน มันไม่ใช่น้อยๆนะครับต้องทำงานเท่าไหร่นะครับทำงานสมมติค่าแรงวันละสามร้อยนี่ต้องทำงาน กี่วันนะครับเอาสามร้อยหาร ห้าพัน เข้าไปนะครับเกือบเกือบจะยี่สิบวัน นะครับมันเท่ากับค่าแรงเกือบจะยี่สิบวันเพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ใจนะครับคุณอาจจะอยู่ใน สี่แสน คนที่ยังไม่ให้ข้อมูลรัฐบาลเนี่ยรีบให้ไปเร็วๆนะครับหลังจากนั้นได้ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับไปว่ากันอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีช่องทางอื่นให้คุณได้ต่อไป นะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าต่อให้คุณไม่ได้ไอ้ ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีช่องทางอื่นให้คุณได้นะครับมันจะมีมันจะมีโครงการอื่นตามมาอีกนะครับถ้ารัฐบาลไม่ถังแตกและไม่โกหกซะก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีช่องทางอื่นมาเพราะฉะนั้นรีบเอาชื่อไปใส่ก่อนนะครับเอาชื่อไปใส่ในฐานข้อมูลภาครัฐก่อนได้หรือไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิด นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าได้ก็ดีแต่ไม่ได้เนี่ยเอาชื่อข้อมูลไปใส่เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับรีบเอาชื่อเอาข้อมูลไปใส่นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างนี้นะครับสิบสี่ล้านคนเนี่ยภายในสิบห้าหรือสิบเจ็ดคือในศุกร์หรืออาทิตย์นี้เนี่ยจะได้เงินส่วนอีกสองล้านเนี่ยไม่รู้นะครับเขายังไม่ได้บอกจะเอายังไงแล้วก็กลุ่ม สี่แสน คนกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์เนี่ยรีบไปให้ข้อมูลรัฐบาลเขาซะไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์ไปฟรีๆซึ่งไม่ควรนะครับอันนี้คือเรื่องเยียวยา ห้าพัน ในส่วนของคลังนะครับ ล่าช้ามาสองเดือนก็ด่าคุณอุตตมะต่อไปนะครับเพราะแกเป็นรัฐมนตรีก็ต้องด่าแกไปด่าคนอื่นไม่ได้รวมทั้งต้องด่าปลัดที่ดูถูกประชาชนด้วยก็อย่าลืมนะครับว่ายุคนี้เรามีข้าราชการปลัดคลังที่ดูถูกประชาชนว่าเป็นพวกไปหน้าคลังเพราะหวังเงินบริจาคนะครับจำเอาไว้ในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยข้าราชการดูถูกประชาชนแบบนี้แล้วข้าราชการที่ดูถูกประชาชนแบบนี้อยู่ในสบค นั่งกับพลเอกประยุทธ์ ตัดสินชีวิตพวกเราอยู่ทุกวันเนี่ยคนดูถูกประชาชนแบบนี้อยู่ในสบค นะครับจำแบบนี้เอาไว้แล้วถึงเวลาเลือกตั้งไปชำระบัญชีกัน นะครับ นายกประชุมกับปลัดที่ดูถูกประชาชนนายกไม่ด่าปลัดที่ดูถูกประชาชนเลยไม่เป็นไร รู้แล้วว่านายกเป็นคนแบบนี้หัวใจนายกเป็นคนแบบนี้รับได้ที่ลูกน้องดูหมิ่นดูแคลนประชาชนแบบนี้ไม่ตำหนิแบบนี้ไม่เป็นไร แต่ต้องจำและอย่าลืม แล้วถ้ามีโอกาสอย่าปล่อยให้ผู้นำประเทศเป็นคนแบบนี้อีก นะครับผู้นำประเทศจะเป็นเผด็จการหรือเป็นประชาธิปไตยเนี่ยอันนั้นเรื่องนึงแต่ต่อให้เป็นเผด็จการเนี่ยก็ไม่ควรเลี้ยงลูกน้องที่ดูถูกประชาชน ถ้าคุณเลี้ยงลูกน้องที่ดูถูกประชาชนเนี่ยเท่ากับคุณดูถูกประชาชนด้วยเท่ากับคุณไม่คิดว่าการที่ลูกน้องคุณดูถูกประชาชนเนี่ยผิด คุณให้ทายลูกน้องคุณอยู่คนแบบนี้เป็นผู้นำประเทศไม่ได้นะครับจะเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยเนี่ยต่อให้เป็นเผด็จการเนี่ยก็ไม่ควรเลี้ยงลูกน้องที่ดูถูกประชาชน นะครับผมรับเรื่องนี้ไม่ได้และผมเชื่อว่าประชาชนรับไม่ได้ที่ข้าราชการซึ่งนั่งกับนายกในศบคเนี่ยดูถูกประชาชนว่าเป็นพวกอยากได้เงินบริจาคเป็นพวกอยากดังเป็นพวกเมคเรื่อง นะครับผมรับไม่ได้นะครับและผมเชื่อว่าประชาชนด้วยกันก็รับไม่ได้เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับว่าในยุคนี้ ที่นายกชื่อนี้ คนทำงานกับนายกดูถูกประชาชนแบบนี้และนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยวิจารณ์คนคนนี้สักแอะ ลูกน้องเป็นแบบไหนเจ้านายเป็นแบบนั้นนะครับลูกน้องดูถูกประชาชนนายกก็ชอบดูถูกประชาชน วันไหนมีข่าวประชาชนกินเหล้าโอ้โหด่ากลางศบคนะครับวันไหนมีข่าวประชาชนนั่งรถทัวร์กลับบ้านเยอะด่ากลางศบค นะครับเป็นแบบนี้ตลอดเรื่องเกี่ยวกับประชาชนด่าตลอด เรื่องสนามมวยเนี่ยพลเอกประยุทธ์เคยด่าไหม อ่ะเคยได้ยินไหมครับพลเอกประยุทธ์เคยด่าทหารที่จับมวยไหมไม่เคย นะพลเอกประยุทธ์เคยด่าตอนรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ย คนเยอะ แน่นจนคนกลัวโควิดระบาดเนี่ยได้ยินพลเอกประยุทธ์ตำหนิ บี ที เอส ไหม ไม่มีครับ กับประชาชนเนี่ยมีอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยพูดออกไมโครโฟนด่าออกสื่อเอาให้ตายสร้างภาพว่าประชาชนโง่ประชาชนไม่มีวินัยแต่ถ้าเป็นกับพวกพ้องตัวเองเนี่ยต่อให้พวกตัวเองทำโควิดระบาดก็ไม่เคยด่าออกสื่อ ยุคนี้เขาเป็นกันแบบนี้นายกเป็นแบบนี้ลูกน้องนายกเป็นแบบนี้ดูถูกประชาชนแบบนี้ ถ้าประชาชนผิดเนี่ยด่าทุกวันด่าทุกวันด่าทุกวันสร้างภาพว่าประชาชนโง่สร้างภาพว่าประชาชนเลวสร้างภาพว่าประชาชนกาดตกไม่มีวินัยแพร่โควิดแต่ถ้าเป็นพวกพ้องตัวเองเนี่ยเงียบกริบไม่ด่ากัน ไม่พูดอะไรไม่เคยตำหนิ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเอาไว้นะครับแล้วก็รอเอาคืนนะครับเอาคืนก็คือรอเอาคืนผ่านการเลือกตั้งนะครับไม่ได้ผ่านอย่างอื่นหรือว่าจะทำอย่างอื่นก็ได้นะครับจะด่าเดินลับหลังโพสโซเชียลอะไรก็โพสไปนะครับประชาชนด่านายกได้อยู่แล้วไม่ผิดเพราะนายกยังขยันด่าประชาชนนั้นเมื่อนายกขยันด่าประชาชนประชาชนก็ด่านายกได้นะครับก็ด่าไปด่ากันมาแบบนี้ครับไม่ผิดกฎหมายไม่ล้ำเส้นนะครับ การด่าผู้นำมันไม่ผิดนะครับแล้วเราก็ด่าต่อไปนะครับนายกเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยไม่ควรด่าประชาชนแกยังด่าประชาชนชอดชอดชอดทุกวันได้นะครับเพราะประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์ด่านายกได้นะครับอ่ะเรื่องปลัดคลังเรื่องนายกจบไปเรื่องคลังจบไปนะครับ เรื่องกระทรวงเกษตรนะครับเรื่องกระทรวงเกษตรเนี่ยผม ขอพูดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมต้องยอมรับว่าผมได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากผู้ชมรายการ Overview หรือว่าทุกท่านที่ดู Facebook Live ของผมอยู่ซึ่งให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากหลายต่อหลายเรื่องนะครับรวมทั้งเรื่องของความช่วยเหลือเรื่องกับเกษตรกรด้วย นะครับความช่วยเหลือเรื่องเกษตรกรที่จะผ่านธกสผ่านคลังผ่านกระทรวงเกษตรเนี่ยมันไม่ควรจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าชื่อเกษตรกรทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วแล้วก็แค่ให้เงินเขาไปก็จบ แต่ว่าตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เล่าตลอดนะครับถึงสิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับหลายต่อหลายคนให้ข้อมูลผมนะครับคุณลุงศักดิ์ซึ่งเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านและตอนนี้เป็นอสมอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยก็บอกผมว่าอาจารย์ครับ คนในพื้นที่ผมเนี่ยไปขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อเอา ห้าพัน เนี่ยเกษตรอำเภอไม่ให้ขึ้นอ้างว่าปีที่แล้วไม่ได้เพาะปลูก นะครับหลังจากนั้นผมก็พูดเรื่องนี้ในรายการ Overview พูดผ่าน Facebook Live เนี่ยมันก็คงจะไปถึงหูผู้มีอำนาจ นะครับเขาก็เลยแก้กฎกันว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเกษตรกรที่เจอภัยแล้งปีที่แล้วเลยไม่ได้ปลูกอะไรแล้วเกษตรอำเภอก็เลยไม่ให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจนเขาจะไม่ได้เยียวยา ห้าพัน ไปด้วยซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเพราะพอคนเจอภัยแล้งแล้วไม่ได้ปลูกอะไรเขาไม่มีเงิน กลายเป็นว่าเมื่อเขาไม่มีเงินปีที่แล้วปีนี้เลยไม่ได้เยียวยาเพราะปีที่แล้วเขาไม่มีเงินอันนี้บ้าเลอะเทอะ นะครับแต่เกษตรไม่ยอมแก้ระเบียบนะครับเขาไปใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับปลัดกับอธิบดีไปใช้อีกวิธีหนึ่งว่า ในเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ปลูกเนี่ยไม่ว่า ขอให้ปีนี้ปลูก นะครับขอให้ปีนี้ปลูกแล้วคุณก็จะเช่าขายได้เงิน ห้าพัน ทันทีนะครับ ซึ่งก็ดีกว่ากติกาเดิมนะครับผมก็ชื่นชมไปแต่หลังจากนั้นวันเดียวเนี่ยท่านผู้ชมอีก สองสาม คนก็ inbox มาหาผมบอกว่าอาจารย์ครับ ผมเนี่ยเป็นพื้นคนในพื้นที่ที่เกิดภัยแล้ง เพราะฉะนั้นต่อให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยผมนี่หมายถึงประชาชนนะครับ นั่นเปิดต่อให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้คนที่ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกอะไรมาปลูกปีนี้เพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เนี่ย คนหลายพื้นที่ก็ปลูกไม่ได้อยู่ดีเพราะเขาเจอภัยแล้ง นะครับเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่มีสติปัญญาคิดแบบนี้เพราะผมไม่ใช่เกษตรกรผมไม่มีทางรู้นะครับแต่ท่านผู้ชมเนี่ยให้ข้อมูลกับผมทำให้ผมตาสว่างว่า เออ ประชากรกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรปีที่แล้วแล้งปลูกอะไรไม่ได้ นะครับด่าไปด่ากันมาปลัดก็ยอมแก้ปัญหาอธิบดีก็ยอมแก้ปัญหาแต่กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่ปีที่แล้วแล้งแล้วปีนี้แล้งอีกเนี่ยต่อให้ปลัดให้ปลูกเนี่ยก็ปลูกอะไรไม่ได้เพราะแล้งอีกอยู่ดีเนี่ยผมก็ด่าเรื่องนี้ในรายการไปนะครับในวันเสาร์นะครับ Facebook Live ก็ด่าต่อนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนวันนี้รัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยนะครับเลขาประชาธิปัตย์นะครับ ออกมาพูดแล้วนะครับว่าเรื่องของเกษตรกรกลุ่มที่ปีนี้เพาะปลูกไม่ได้เนี่ยนะครับเขาจะ ทำให้เขาจะหาทางช่วยให้เกษตรกรที่เพาะปลูกปีนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะเจอปัญหาภัยแล้งเนี่ยได้เยียวยา ห้าพัน ด้วย นะครับ เนื่องจากเกษตรกรเนี่ยต้องรอน้ำฝนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะขยายเวลาลงทะเบียนเกษตรกรซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะจบในช่วงพฤษภาเนี่ยนะครับเขาจะลากไปจนถึง มิถุนายนนะครับสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับเกษตรกรทุกคนที่เจอภัยแล้งแล้วปลูกปีนี้ยังไม่ได้ณเวลานี้ยังไม่ได้เนี่ยคุณมีโอกาสปลูกอะไรก็ได้ให้ให้ครบตามระเบียบราชการไปนะครับราชการมันเป็นแบบนี้มันต้องการระเบียบก็จัดให้เขาไปนะครับปลูกอะไรก็ได้ภายในสามสิบมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องขอชมคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ รัฐมนตรีเกษตรเลขาพรรคประชาธิปัตย์นะครับชื่อในวงการคือพี่ต้อเนี่ยนะครับว่า ขอบคุณแทนเกษตรกรนะครับที่พยายามจะแก้ปัญหาแบบนี้ให้แล้วก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ดีนะครับเห็นปัญหานะครับสื่อทักท้วงไปผมก็ทักท้วงไปว่า มีเกษตรกรที่เกิดปัญหาภัยแล้งปีนี้แล้วปลูกไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงนะครับรัฐมนตรีเกษตรก็บอกว่าโอเคงั้นก็ขยายเวลาในการลงทะเบียนเกษตรกรปีนี้ไปถึงสามสิบเมษายนนะครับแล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้น ปัญหานี้ก็น่าจะจบลงไปนะครับอาจจะเหลือปัญหาเล็กๆอีกปัญหาสองปัญหาอย่างเช่นอาจจะมีบางคนจริงๆที่เคราะห์ร้ายขนาดหนักนะครับ รอถึงสามสิบแล้วมันยังแล้งอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็หาทางแก้หรืออีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมีบางคนที่จนจริงๆนะครับรอถึงสามสิบฝนมาแล้วเนี่ยแต่ไม่มีเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ นะครับแต่ถึงจุดนั้นมันคงจะน้อยลงเยอะแล้วนะครับแล้วผมผมคิดว่าสำหรับคนที่ ไม่มีเมล็ดพันธุ์นะครับก็ต้องขอร้องไปยังกระทรวงเกษตรด้วยว่าคิดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับเอาให้ทะลุเลย สำหรับคนที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์เนี่ย เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเกษตรท้องที่อะไรเนี่ยเอาไปให้เขาเลยเขาจะได้ปลูกได้แล้วพอเขาปลูกได้เนี่ยครบสิบห้าวันเขาจะได้เข้าข่ายได้เยียวยา ห้าพัน ของเกษตรกรด้วยนะครับในในรัฐมนตรีก็ทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเอาให้มันสุดไปเลยนะครับเกษตรกรกลุ่มที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ไม่มีเงินทุนจะปลูกอะไรเนี่ยนะครับช่วยเขาหน่อยนะครับถ้าเขาไม่มีจริงๆเนี่ยหาเมล็ดพันธุ์ไปเติมให้เกษตรกรหน่อยนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเยียวยาเกษตรกรมันเหมือนเรื่องคลังนะครับนั่นก็คือ รัฐบาลเนี่ยเอาเงินประชาชนไปช่วยประชาชนนะครับเมื่อเป้าหมายเป็นแบบนี้เนี่ยอย่าให้ระเบียบกติกามาเป็นอุปสรรคในการช่วยประชาชนนะครับระเบียบและกติกาต้องเป็นเครื่องมือในการช่วยประชาชนไม่ใช่ระเบียบและกติกาเป็นอุปสรรคในการช่วยประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอฝากรัฐมนตรีนะครับขอฝากอธิบดีขอฝากปลัดไว้นะครับว่า ช่วยทำให้ครบนะครับช่วยทำให้สุดทางนั่นก็คือ สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่อาจจะไม่มีเมล็ดพันธุ์หรือไม่มีอะไรเนี่ยหาทางช่วยเขาหน่อยนะครับให้เขาได้ ห้าพัน ด้วย